ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Empire Earth 2 ตอนนี้เราอยู่กันใน mission ที่ 5 นะครับ ช่วงเวลาการเกิดเหตุการณ์นี้ก็จะอยู่ในช่วงพ.ศ. 1640 ถึง 1688 นะครับ กับชื่อ mission แบรนเดนเบิร์กปรัสเซีย รับชมกันได้เลยครับ ยุโรปตอนเหนือ
Frederick William of Brandenburg came into power
1640 เฟรเดริก วิล เลียม
and reversed the course of Prussia's bad fortunes beyond anyone's expectations.
ออฟแบ รนเดนเบิร์กได้ขึ้นสู่อำนาจ และมีแผนการที่จะเปลี่ยนแปลงซากปรักหักพังใน ปรัสเซียให้เป็น
Brandenburg Prussia was about to take center stage in Europe.
เมืองศูนย์กลางของยุโรป ทะเยอทะยานพอสมควรเลยนะครับ มาดูในแถบ Briefing ปรัสเซียยังคงอยู่ในความสับสนระหว่างการปกครองของอัลเบรก สงคราม 30 ปีที่ทำให้เยอรมันขัดแย้งทางด้านศาสนา ในไม่ช้ามันจะกลายเป็นสงครามภาคพื้นยุโรป ระหว่างประเทศคาทอลิก และประเทศโปรเตสแตนต์ หลังสงคราม ปรัสเซียเป็นดินแดนที่รกร้างมีส่วนแบ่งเล็กน้อยจากการค้าในยุโรป แต่มีชายคนหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างนะครับ เฟรเดริก วิลเลียม แห่งแบรนเดนเบิร์ก และเปลี่ยนปรัสเซียไปในทางที่ดีขึ้น แบรนเดนเบิร์ก ปรัสเซียจะกลายเป็นเมืองศูนย์กลางของยุโรป จะต้องเป็นผู้นำประชาชนชาวปรัสเซียในการชิงโปเมอเรเนียจากสวีเดนนะครับ ในช่อง History นะครับ จะเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ในปี 1640 เฟรเดริก วิลเลียม แห่งแบรนเดนเบิร์ก กลายเป็นผู้เลือกให้ปรัสเซีย จากการเจรจาปรัสเซียบรรลุข้อตกลงที่จะเป็นอิสระจากโปแลนด์ เฟรเดริกมีวิสัยทัศน์ที่จะรื้อฟื้นประเทศ จากการที่มันได้ถูกทำลายลงในสงครามในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา พวกเศรษฐีที่เป็นเจ้าของที่ดิน หรือรู้จักกันในนาม ดิจังเกอร์ เห็นว่านี่คือภัยคุกคามต่ออำนาจ และมีศักยภาพพอที่จะหยุดเฟรเดริก แต่เฟรเดริกได้ประสบความสำเร็จในการรวบรวมขุนนางด้วยข้อตกลงบางอย่าง ในขณะเดียวกันเขาก็เสริมสร้างฐานอำนาจของเขาเอง ใครก็ตามที่เห็นแย้งกับเขาจะโดนจัดการอย่างรวดเร็วและรุนแรง เขาอ้างว่าความมั่งคั่งและการเจริญเติบโตของประเทศมาจากการค้า การค้าและการขนส่งสินค้าเป็นสองเสาหลักของรัฐ มีเรือทำการค้ามากมาย แบรนเดนเบิร์ก ปรัสเซีย จะต้องมีกองทัพเรือที่ทันสมัยเพื่อปกป้องมัน เฟรเดริกมีความมุ่งมั่นที่จะทำกองทัพและประเทศให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เฟรเดริกได้ประโยชน์อย่างมากที่ไม่มีความขัดแย้งทางศาสนาในแบรนเดนเบิร์ก ปรัสเซีย เขาสนับสนุนศาสนาและเป็นผลให้มีช่างฝีมือนับพันอพยพเข้ามาในประเทศ ช่างฝีมือนี้ได้เข้ามาทำงาน และปรัสเซียได้กลายเป็นรัฐอุตสาหกรรมและทางทหารอย่างรวดเร็ว ในตอนท้ายของการปกครอง เฟรเดริก วิลเลียมได้เปลี่ยนซากปรักหักพังของสงครามให้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในยุโรป ในช่อง Hints นะครับ ก็จะแนะนำเราว่าโคนิงสเบิร์ก จะช่วยสร้างปรัสเซียขึ้นมาใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้น หมายถึงว่าไง ให้เรา ยึดมันใช่ไหม ระมัดระวังถ้าทำตัวไม่เป็นมิตรกับโปแลนด์ จะมีความเสี่ยงที่จะบาดหมางกัน และทำให้จักรวรรดิโรมันบาดหมางกับเราตามไปด้วย ก็แสดงว่าห้ามเข้าไปในดินแดนของโปแลนด์ กับ โรมันนะครับ ห้ามแหยมเข้าไปโดยเด็ดขาด สิ่งก่อสร้าง garrison จะเพิ่มค่าการเก็บเกี่ยวทรัพยากร การค้นคว้า Warm Gear และ Standing Army จะช่วยสร้างทหารได้เร็วขึ้น รับทราบครับ Object หลักของเราก็คือให้พิชิตโพเมอราเนีย บางทีชอบเผลอจะอ่านปอมเมอเรเนียนเลยเนี่ย ไม่คล้ายๆกัน ส่วน Object รองนะครับ ก็จะโผล่มาทันทีเลยก็คือให้ยึด โคนิงสเบิร์กขึ้นมานะครับ แล้วก็ convert 10 unit นะครับ ของสวีเดน จัดไป อ๋อ ต้อง Swedish Troop ด้วยนะ ต้องเป็นทหารด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะ อย่าเพิ่งไป convert เลย เป็น Teach Point ก่อนเลย อันดับแรก แล้วก็ ตั้งต้นฟาร์มอย่างจริงจัง สร้างกองทหารขนาดใหญ่ที่เกรียงไกรนะครับ พอเราเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเราได้สักพักหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็ ไปโคนิสเบิร์กกันเถอะ <laughs> อันดับแรกเราเดินผ่านโปแลนด์ไม่ได้กันนะครับ ต้องสร้างสะพาน อะไรวะ โปแลนด์ is now hostile to what เอาชิบหาย แค่คลิกทหารให้มาเดินไปที่จุดรวมพลนะครับ แม่งเสือกเดินเข้าไปใน โปแลนด์งามไส้เลย ทีนี้ โอ้ตาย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  โอ้ อยากได้ทอง1,000เลยนะ โอเค เหลืออยู่200 <laughs> ไม่น่าเลย แม่ง มึงจะเดินเข้าไปทำไมวะ Be careful ระมัดระวังนะครับ ถ้า เอาทหารข้ามดินแดนไปที่โปแลนด์อีก โดนตบเกียนแตกอีกแน่ รับทราบจ้า ขอโทษด้วยนะจ๊ะ นี่ฟาร์มเรียบร้อย สร้างแคมป์ทหารเรียบร้อย ทรัพยากรพร้อม ทหารพร้อม สะพานพร้อม เราทำได้ ตีแม่งเลย ไปเลย โคนิงสเบิร์ก เอาดินแดนของเรากลับคืนมา และเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ ทหารของเรานะครับ ข้ามไปที่โปแลนด์อีก ฉะนั้นสร้างรั้วแม่งเลย สร้างยาวเลย <laughs> สร้างแม่งซะ สร้างแม่งเลย จะได้ไม่ต้องเดินทางผ่านไปผ่านมา สร้างเอารั้วราคาถูกก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าโปแลนด์ ไม่ได้เป็นศัตรูกับเรานะครับ งวดนี้เราต้องไปตบกระบาลสวีเดน อันนี้ผมก็จะปล่อยให้มันสร้างรั้วสร้างกำแพงไปก็แล้วกัน อันนี้ก็เริ่มรังแกได้เลยนะครับ เลือกบุกโจมตีตอนที่พายุหิมะเข้าด้วยนะ ชีวิตแม่งบรรเจิดมาก ฉลาดจริงกู แต่ก็ไม่ทันแล้ว เราก็ต้องไปให้สุดนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมว จัดไป หลังจากที่ไถ ราบคาบเป็นหน้ากองนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ตามหา พวก สวีเดน ไปที่ Convert Unit นะครับ ฟินใช่ไหมล่ะ โคตรฟินอะรู้เลยว่าฟิน <laughs> มานี่ โดน Convert Unit ตอนที่มันกำลังย้ายฝั่งนี่ถึงกับฟินเลยนะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้บังคับให้เราสร้างกองทัพเรือนะครับ กองกำลังทางเรือ มันแค่บอกว่าให้เรายึดดินแดนของพวกสวีเดนเท่านั้นเอง ก็เป็นดินแดนที่อยู่ตรงแผ่นดินใหญ่นะครับ ผมก็จะทำบรรลุ จุดประสงค์ของประวัติศาสตร์นะครับ นั่นก็คือสร้างกองทัพเรือเลย ต้องมีกองทัพเรือที่ทันสมัยนะครับ เพื่อปกป้องเรือสินค้านะครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเรือมันเยอะจังวะ ท่าเรือสักพักหนึ่งนะครับ แม่งมาถล่มสลาบไปหน้ากอง ไม่เป็นไร ตอนนี้รวมสรรพกำลังใหม่นะครับ เพราะตอนนี้สวีเดนมันกำลัง ปิดกั้นเราทางน้ำอยู่ หลังจากที่ทนทรมานมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็มีกองกำลังทางเรือแล้ว <coughs> มา มึงมานี่เลย มามอบเลยพวกมึงเนี่ย นี่แหละ แล้วก็เอากำลังทางทหารนะครับ ของทหารปืนใหญ่ ยกพลขึ้นบกแม่งเลย นี่แหละ แล้วก็สั่งใช้โหมดคำสั่งนะครับ ไม่ใช่ว่า move attack นะครับ อันนี้ search and destroy เลยครับ ค้นหาแล้วก็ทำลายมันซะครับ ฆ่าแม่งให้หมดเกาะนี่แหละ
Right away.
แล้วก็ยึดเลย หลังจากที่นี่ก็สามารถยึดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขยับมายึด ที่แผ่นดินใหญ่มั่งดีกว่า ครับ เพื่อสำเร็จภารกิจสักที นี่ก็ปาเข้าไปเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ แม่งนานเกิน เฟ เดริกวิลเลียม
Frederick William had done what some considered impossible.
ได้ทำในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้
His efficient, effective government had created a powerful national infrastructure.
ความสามารถของ เขาและรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มี ประสิทธิภาพในระดับ
It was this foundation that allowed Brandenburg-Prussia to expand farther and faster than anyone had anticipated.
ชาติ มันเป็นรากฐานของแบรนเดนเบิร์กปรัสเซียที่กำลังขยายออกไป และรวดเร็วกว่าที่ได้คาดการเอาไว้
Once considered the sandbox of Europe,
จากครั้งหนึ่ง ดินแดนที่ได้ชื่อว่าแซนด์บ็อกซ์แห่ง
Prussia was now an industrious and prosperous nation with one of the best trained armies on the continent,
ยุโรป ตอนนี้ ปรัสเซียเป็นประเทศอุตสาหกรรมและก็เจริญ รุ่งเรืองครับ
an army that would soon have its mettle put to the test.
ด้วยหนึ่งในกองทัพที่ได้ รับการฝึกฝนที่ดีที่สุดในยุโรป แต่กองทัพที่กล้าหาญนี้จะถูกทดสอบในไม่ช้า แสดงว่า อะไร mission ต่อไป จะหวดกันยิ่งกว่านี้อีกเหรอ จะดีเหรอ เอาละครับ นี่ก็เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ทั้งหมดเลย ที่สต็อกโฮล์มที่ผมไปยึดเนี่ย แม่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ object หลักเลย แค่หมั่นไส้มันเฉยๆนะครับ แม่งส่งกองเรือมายิงเราจะได้ ยามก็จะชัด อย่างนี้ต้องเผาสต็อกโฮล์มแม่งเลย เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ mission ที่ เท่าไหร่วะ ลืม อ๋อ mission ที่ 5 นะครับ ของ German campaign สำหรับใครที่ถูกใจชอบใจนะครับ ก็รบกวนช่วย Subscribe และแชร์กันด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย